เราจึงต้องทำบุญ
โอเคอัปเดตหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ให้กับพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬด้วย
ซีรีส์ตอนนี้เรากำลังเปิดใหม่เป็นเรื่องเอ่ย
อ่า
ท่านก็จะมาบุญเหมือนกัน
ก็ตอนนี้มีซีรีส์เปิดใหม่ตอนนี้อยู่ 2 เรื่องครับ
เราใช้งานเดินไปเช้า
ก็จะมี Venus in the Sky ซีรีส์แล้วก็มี
ท้าวเวสสุวรรณนี่ ท้าวเวสสุวรรณท่านก็ต้องทำบุญจากโลกมนุษย์เพราะว่าบนสวรรค์ไม่มีพระ
Beyond the Star ครับแต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นการร่วมมือโปรเจกต์กันเนี่ยระหว่างไทยเกาหลี
มีแต่พระมาลัยบางทีท่านก็เหาะเหินเดินอากาศขึ้นลงยมโลก
แล้วก็ได้ นักแสดงไทยคนหนึ่งที่อยู่ระดับฮอลลีวูดมาร่วมเล่นกับเราด้วย
บางวันก็โน้นขึ้นไปบนเทวโลกไปคุยกับพระอินทร์ขออนุญาตครับ
อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ลับที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อยู่แล้วครับใช่
อ่าทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไงบ้าง
ฮอนคู่
จริงๆทั้งสองเรื่องซีรีส์เนี่ยจะเป็นวายแบบว่าอันนี้จะเป็นออกแนว rom-com หน่อยน่ารักสดใสจะไม่ได้แรงเหมือนที่มันผ่านมาแต่ว่า
6471 เบนซ์นะฮะ สีขาวป้ายแดงแรงฤทธิ์ ช่วยขยับรถด้วยนะครับ
มันจะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นก็คือ
กราบขอบพระคุณครับ นะ 6471
ชื่อเรื่องว่า King of Bar Host
เบนซ์สี
อ่า
ช่วงนี้เป็นกระแสหน่อยก็จะทำเป็น original content นะฮะก็
ขาวป้าย แดง แรงฤทธิ์ครับ
กำลังอยู่ในช่วงของการแบบเตรียมงานอยู่เหมือนกันใช่ครับ
ก็ที่มาเมื่อครู่นี้บุญอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็การทำบุญ
ก็จะ มี soft ๆสองเรื่องแล้วก็ สุดเหวี่ยงเลยเนี่ยเรื่องหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหนังผีแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นแหวกแนวไปหนังผี
หล่อพระ
แหวกแนว
การ
บ้าง
เป็นภาพยนตร์แล้วครับใช่
หล่อพระพุทธเจ้าไว้ปางเปิดโลกนี่เราได้
อ่ะโอเคเข้าประเด็น
เข้าประเด็นเลย
บุญ
ประเด็นที่ผ่าน
คนไหว้
งานนิด
มา
ขอให้คนทำคน
หน่อย
<laughs>
บุญคนเราได้บุญตลอด
ครับ
ดังนั้นพุทธเจ้านี้ท่านทรงเป็น
ก็คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ที่ประเด็นที่ผมแฉเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาผมรู้สึกอะไรมาจาก
ตั้งแต่บวชอรหันต์ อรหันต์ก็แปลว่าผู้ไกลกิเลสกิเลสมันไม่ได้อยู่กันมันอยู่คงที่นะ
partner หรือคนร่วมงานเราก็จะพูดประเด็นนี้ตรงๆไป
เราต้องห่างไกลนะกิเลสไม่ออกจากตัวเรานะแต่เราต้องออกจากกิเลส
แต่ตอนที่เราพูดไปเนี่ย เราถามว่าเด็กคนนี้เรารู้จักไหมเรารู้จักแต่แค่ว่า
ต้องสามารถประกาศได้ว่ามันมีคาถาพญายมนะ
เพราะอะไรถึงออกมาพูด สาเหตุมันคือ เราเคยร่วมงานกับเขา
พญายมคือท้าววิรุฬหกเป็นองค์เดียวกัน
แล้ว partner เราเนี่ยก็ทำงานกับเขา พอ partner เราเจอปัญหาแต่ partner เราเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดแทนว่า
ท้าววิรุฬหก ดูแลด้าน ทิศใต้
เด็กคนนี้ไม่ดีเลยคือเขาไม่
เป็นนั้นท้าวทศรถที่ท่านเป็นอธิบดีแห่งภูตผีปีศาจทั้งเดือนหก
อยากมีปัญหาแต่เรารู้สึกว่าเอ้ย ทำงานกับ partner เราแล้วทั้งทีเนี่ย ไม่ควรมีประเด็นแบบนี้ก็เลย
นี่ท่านทำหน้าที่เป็นพญายมเป็นผู้ตัดสินดวงวิญญาณ
ออกมาไลฟ์สดพูดแทน แต่ไม่คิดว่าการพูดในวันนั้น
เราก็ต้องมีเช่นเหมือนกันนะบุญของเราก็คือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา
จะเป็นประเด็นว่า สื่อหลาย ๆที่ก็ให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าวันนี้เจ้าตัวรู้ตัวไหมผมว่ารู้ตัวแล้ว
หลายคนนี้จะตกนรกอยู่แล้วบังเอิญว่าเอ๊ะนึกถึงว่าพ่อ
อันนี้รู้แล้วแน่นอนเพราะว่าที่งาน คมชัดลึกอวอร์ดก็มีการแบบ
ที่ฉันเคยไปปิดทองฉันเคยไปหล่อพระเฮ้ยได้
remind กันถึงแล้วว่าพี่แก๊ปพูดแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเรื่องราวนี้เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานเราอดทนมานานหรือว่ามันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย
ใช้ได้ เอาไปขึ้นสวรรค์เลย วันนี้ได้รับประทานอภัยโทษอย่างสุดยอดว่า
เด็กคนนี้เคยร่วมงานกับเรามานานแล้ว แล้วก็
ถามทำไมเทวดาบางท่านมี
เราก็สับสายไล่ส่งกันไปว่าอย่ามาทำงานด้วยกันอีกเลยแต่พอวันหนึ่งเนี่ย
ตำแหน่งใหญ่แต่อยู่ไกลเหลือเกิน
มีโอกาสที่เข้ามาทำงานซีรีส์กันอีกจาก partner เรา
รัศมีไม่มีเพราะว่าทำบุญผิดที่
แล้วเราก็เลยรู้พฤติกรรมน้องคนนี้ว่าน้องเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรบ้าง
ทำความดีผิดเวลา เวลามานี้ไม่ได้หันหน้าไปหาพระประธานไม่มีสมภารภาวนาเทวดาก็ไม่มาชื่นชมพระอินทร์พระพรหมก็ไม่สรรเสริญกิจการก็ไม่เจริญ
ไปออกรายการจะต้องมีช่างหน้าช่างผมส่วนตัวไม่งั้นไม่ออก แล้วก็ปฏิเสธรายการใหญ่ ผมก็เฮ้ยคนเรา เด็กซีรีส์วายมันไม่ได้ดังเหมือนแบบ ณเดชน์อะสมมติหรือแบบ
เอาไปนั้นเราต้องยึดมั่นในหลักของพระพุทธศาสนา
คนดังๆเขาไม่ทำตัวแบบเนี้ย ก็มีความเรื่องเยอะ
เอาไปนั้นเรามีพระสงฆ์อย่างท่านพระครูท่านเป็นพระผู้ให้
เรื่องช่างหน้าช่างผมเรื่องประเด็นต่างๆ ว่าแบบต้องมีช่างส่วนตัวจะต้องแบบจ่ายเงินให้นะไม่งั้นไม่สัมภาษณ์
ท่านพระครูนี่บางทีพระดีๆนี่ท่านพูดไม่ค่อยเพราะหรอก
อย่างเวลามาออกสื่ออย่างเงี้ยก็ต้องมีประเด็นว่า
ไม่ได้เป็นพระปากหวานไม่ได้สมภารที่
เอ๊ะ มีช่างหน้าช่างผมให้ผมไหมครับ
ว่าเมตตาท่านด่าก่อนให้พรทีหลังนี้
ไม่งั้นไม่ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เลยใช่ใช่เป็นแบบนี้
ระวังพระปากหวานเลยก่อนนี้จะหมดเป็นนั้นอย่างนี้ท่านทำด้วยความ
ถ้าถามว่ามองว่าเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กไหมผมว่าไม่
ถ้าท่านไม่ดีจริงนี้อุโบสถที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนี่เกือบจะ100
ใครมองผมไม่ได้สนใจแต่ผมมองว่า คนผิด
ล้าน
คนเราก็ต้องควรการตักเตือนแต่การตักเตือนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ท่านทำตรงนี้ผมว่าน่าจะ มหาเจดีย์ใหญ่นี้
เดาดันมีสื่ออยู่ในมือพี่ๆสื่อมวลชนรู้จักกับเราดีดังนั้นการเตือนของเราเนี่ยผมคิดว่า
อันนี้เขาว่ามหาวิหารใหญ่นี้เขาสร้างองค์พุทธเมตตาพุทธเมตตานี่อยู่อินเดียเป็นพุทธรูปที่งามที่สุด
มันก็ไม่ต้องอ้อมมากก็ตรงๆไปแต่แค่ว่าเราเอ่ยชื่อเลยอ่ะ ไม่ได้แต่มีบางสำนักรู้แล้วว่า
ที่มีองค์เดียวของพุทธเจ้าพุทธเมตตานี่สมัยสมเด็จโตพระคัง
คนนี้เป็นใครเราก็บอกไปบ้างแล้วว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ช่วย save ด้วยนะฮะเดี๋ยวโดนฟ้อง
นอกจากพฤติกรรมเรื่องเยอะแล้วเขามีพฤติกรรมในเรื่องของการแบบมาสายไม่ตรงต่อเวลาด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีแค่เรื่องเยอะอย่างเดียวคะ
ตอนนั้นแม่นาคพระโขนงนี่เฮี้ยนมาก เอาพระไปโปรดหมอผีตายหมดนะพราหมณ์เพิไปแพ้แม่นาคพระโขนงหมด
ตอนนี้มีความว่าเรื่องเยอะแล้วก็เรื่องเทงานแต่ว่าอย่างมีประเด็นล่าสุดก็คือหลังจากที่ออกข่าวไปเนี่ย
ถามว่าทำไมแกโหดขนาดนี้แม่นาคนี่ ก็ไป
ก็มีผู้จัดการเก่าเขา
ไปเป็นที่ทหาร
direct ข้อความมาหาผมอันนี้สื่อบางคนน่าจะได้เห็นแล้ว
ทหารบังเอิญว่าเป็นทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งนะ
ก็ direct มาเลยว่าใช่คนเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่าครับ
เขาไปอยู่กับแม่นาคไม่นานก็ไปเป็นเกณฑ์ทหาร
คืออย่างนี้ครับชีวิตที่ผ่านมาผมเคยโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตอนนี้แม่ นาคจะคลอด
แชทนี้คืออลังการมากอลังการจนแบบ
ก็หมอตำแยก็ชราเดินช้าไม่ทันการตายทั้งกลม
ผมไม่กล้าโพสต์ลงในโซเชียลเลยผมกลัวมีประเด็นอีกแต่ว่า
ตายด้วยความรักในรูปร่างหน้าตาเขาวัยทีนเนี่ยยังสวยเนี่ย
ถ้าอยากดูเดี๋ยวให้ดูหลังกล้องได้ว่า ผู้จัดการเก่าโดนติดคุกก็เพราะเขามาก่อน
ตายแล้วก็ติดในร่างติดในวิญญาณแล้วก็แค้น
และเรื่องของการแบบ บริการอื่นๆที่มันนอกเหนือจากอาชีพเสริมเนาะก็มีคือ
ผัวด้วย ผู้หญิงนะหลายคนไม่เคยท้องไม่รู้หรอกวันคลอดนี่มันวันเกือบจะตายเนี่ย
มันแดงออกมาหมดเลยจนผมแบบ โอ้กูพูดนิดเดียวเองทำไมแบบเรื่องมันเยอะจังแต่ว่า
อยากจะมีคนรักอยู่ใกล้ๆเพราะนั้นใครที่ไม่เคยมีลูกไม่เข้าใจ
อันนี้มีหลักฐานหมดเลย 100% แล้วก็เคยถามผู้จัดการเขามาแล้วว่าถ้าเกิดประเด็นนี้มันแรงขึ้น แล้วมันเกิดแบบเอฟเฟกต์กับตัวเองจริงๆเนี่ย
หลายคนนี่บอกไม่ได้แล้วโอ้โหนี่หัวใจมันเต้นแรงอยากเห็นสามีอันเป็นสุดที่รัก
พี่กล้าออกมาพูดไหมกล้าเอาหน้าตัวเองออกมาพูดเลยไหมว่าเด็กคนนี้ผมเคยอย่างนี้อย่างนี้ก็บอกเขากล้า
เอาไปนั้นลูกที่อยู่ในครรภ์ในท้องตัวอ่อนโต
ผมก็โอ้นั่นแปลว่าเรื่องต้องจริงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่ผู้จัดการเก่ามีเรื่องของการแบบติดคุกติดตารางคือเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเรื่องโกงด้วย
อยู่ในท้องในครรภ์แม่ได้รับลูกโดยอย่างมหัศจรรย์ เราสมัยประคับ
เงิน
หรือเปล่า
เรื่องเงินครับเรื่องเงินเท่าที่ผมทราบมาเลยจากแชทเลยนะเอาแบบข้อความมาคร่าวๆก็คือ
ประคองคนที่มีท้องก็จะรู้ เอาไปนั้นก็จึงยกกับแม่นี่คือพระองค์แรกที่แสนดีในชีวิต
เหมือนกับประมาณว่า นักแสดงเนี่ยตอนนี้งานไม่ค่อยมีแล้วเรื่องเงินมันก็น้อยลง
ครูคนแรกที่มาติดการศึกษาหมอคนแรกที่มีช้อนคอยป้อนยาวันนี้ท่านพระครู
ก็ต้องหาเงินมาจุนเจือเด็กในเรื่องของการเดินทางการไป casting นั่นนี่นู่น
จะได้นำพวกเราเครื่องบวงสรวงมีสุดยอด
ซึ่งเขาก็ต้องไปกู้เงินมาแต่พอกู้มาเสร็จปุ๊บ
เครื่องบวงสรวงพระเจ้ารับเสด็จถ้าเราทำมีโต๊ะตัวเดียวคงต้องจ้างที่ไหนจะลงมานะครับเขาไม่มาหรอกครับ
หมุนเงินไม่ทันพอหมุนเงินไม่ทันปั๊บนักแสดงเนี่ยก็เลยไปเข้าข้างคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ก่อนจะเสด็จ
ของเงิน
เจ้าของเงิน
ลงมา
แล้วก็ไปสาดผู้จัดการตัวเอง
ต้องมีส่วนร่วมหน้าเขามาดูก่อน
แล้วก็เกิดประเด็นอะไรขึ้นมาเขาก็แบบผมก็เลยถามเขาแหละว่า
การที่พระสงฆ์ได้มาทำงานเนี่ย
มีหลักฐานเปล่า
กษัตริย์จะลงหรือไม่มหาราชจะลงหรือเปล่า
ไอสิ่งที่พูดมาเนี่ยยืนยันได้ 100% ไหมเขาบอกว่า 1,000,000%ครับ
บางทีเราเชิญระดับจอมพลนี่แต่ท่านส่งระดับจ่ามา
โอ้ผมก็เลย อันนี้มันก็เลยชัดเจนมากขึ้นใช่
ระดับนายสิบมาไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช
เขาไม่ติดต่อครับแต่เขาไปพูดผ่าน PR คนหนึ่งในงานคมชัดลึกอวอร์ด
เอาไปนั้นถ้าจับอย่างนี้อลังการเขาเรียกว่าเป็นงานสำคัญและศักดิ์สิทธิ์
ว่าแบบ พูดถึงเขาทำไม
โอ้บายสียิ่งใหญ่นะอาจารย์ทองพูน
อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ที่ PR ก็รู้จักกันก็บอกว่าไม่รู้เรื่องว่า
บายสีเทพบายสีพรหมอะไรทั้งหลายมีครบถ้วนในบทไม่มีอยู่
เป็นเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยมาพูดทำไมเพราะว่า ต่อให้พูดไปอ่ะผมว่าไม่ได้ผลบวกเขานะ
เอาไปนั้นอาจารย์หนอม
มันคือผลลบที่มันจะแดงออกมามากกว่า
เขาเรียกว่าเป็นบายสี
อันนี้ที่ผมเห็นชัดเลยนะแต่แค่ว่าอันนี้ก็เลยแบบ
100 ล้านโอ้
รู้แหละรู้ตัวไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ได้โทรหาผมโดยตรงผมว่าเขาคงไม่ได้จะกล้าขนาดนั้นน่ะ
ทำฟรีรู้เขาหาไม่ได้คนในโลกนี้เขาบอกว่า 1,000ใน 100 คนจะมีคนที่ฉลาดที่สุดอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
หลังจากที่เราโพสต์ไปเงี้ยค่ะมีผู้จัดอื่นๆหรือว่ามีแบบหลายๆคนแบบทักมาถามไหมว่าใครใครจะได้ไม่เอาไปร่วมงานอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ในคนที่ฉลาดนี่มี 100 พุทธเจ้าบอกแล้วใน 100 จะมีหนึ่งบัณฑิต
มีครับมีผู้จัดละครหลายๆที่ก็ทักมาเลยและบางคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้มีประเด็น
ในพันจะมีหนึ่ง อาจจะมีหนึ่งผู้กล้าแต่คนนั้นเนี่ยที่ท่านเห็นเยอะๆเป็นพระไม่กี่คนหรอกรักตัวกลัวตายทั้งนั้นแหละ
ก็เลยบอกเขาไปก็คือบอกกันหลังบ้านว่าอันเนี้ยใช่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 เขาก็ จะได้รู้ไว้ก็มีแคปหลักฐาน
เวลาเราเกิดมาในกูไปก่อนแล้ว
ให้คนอื่นอ่านด้วยว่าอันนี้มันคือเรื่องจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบ
สมัยก่อนหลวงพ่อไปสวดแม่นาคพระโขนง
มาพูดเพื่อหาแสงมาเป็นข่าวอะไรเลยใช่
แมวลำโดดข้ามแม่นาคลุกนะ
ครับแต่ว่ามีก็รู้ตัวก็ผู้จัด
ใครไปก่อนให้หลวงพ่อ หลวงพ่อโดดก่อนเลยกูก็ไม่เอาแล้ว
3-4 เรื่อง ใช่เจ้าของบริษัทก็มีโทรมาคุยบ้าง
ผีมานี่พระก็กลัวแล้ว
เรา
แต่
โดดหนีเลย
อยากจะพูดเตือนเขาไหมคะว่าเนี่ยตอนเนี้ยหน้าสื่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยว่าเออถ้าอะไรไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะไม่มีที่ยืนในสังคมนะอะไร
ใน 100 มีหนึ่งบัณฑิตใน 1,000 จะมีคนที่เขาเรียกว่าพูด
จริงๆถามว่าเตือนเขาได้ไหมผมว่าเขาโตมาขนาดนี้แล้วอะอายุ 20 กว่า
เขาเรียกว่าคนที่จะมีผู้กล้า
อ้าวตายแล้วลูก <laughs>
ใน
อ่ะ
100 จะมีหนึ่งผู้
คือ
ช่วงอายุ
กล้า
ช่วงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าการเลี้ยงดูการปลูกฝังมาเนี่ย
มีคนกล้าในวัดคนเราไปเถอะมีคนกล้าอยู่คนเดียวที่ไม่รักตัวกลัวตายที่รักตัวไม่รักตัวกลัวตายเนี่ย
มันอาจจะเกินที่จะสอนหรือจะบอกแล้วล่ะผมว่า
ใน 1,000 คนจะมีบัณฑิตในแสนในล้าน
สิ่งที่เขาควรจะเจอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตที่ผู้ใหญ่หรือสื่อมวลชนเองเนี่ย
ใน หมื่นคนจะมีคนพูดจริง
น่าจะมีหน้าที่ไปแบบถ้าเจอจริงๆเนี่ยผมว่าสักวันพวกพี่ต้องเจอแล้วพวกพี่เคยสัมภาษณ์พวกเขาแหละ
พูดจริงๆทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้เท่าไหร่จะมีผู้เสียสละไปนั้นหาพระ
ผมเคยดูหัวไมค์เขาแล้วว่าพวกพี่เคยสัมภาษณ์พวกเขา
อืม
อย่างท่านพระครูโยมพ่อไม่ใช่หนึ่งท่านพระครูไม่ใช่1
ใช่ซึ่งอันนั้นเนี่ย พฤติกรรมเนี่ยผมว่า
ใน 100 นะ1 ในแสนในล้านนะ
ผมไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาผมเตือนเขาไม่ได้เขาต้องเตือนตัวเขาเองมากกว่าคนรอบข้างเขาอ้าวมาหัวไม่ลูกฮัลโหล
ที่เสียสละการเป็นผู้ให้ แล้วพระผู้ให้ยิ่งใหญ่
ไม่เป็นไร
มันรอดมันรวยมัน
โอเคค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับก็
รุ่งถึงทุกวันนี้
แต่ไว้มีโอกาสจะ
เพราะคำเดียวคือคำว่าให้
อาจจะลงแชทให้ดูนะฮะเดี๋ยวรอก่อน
คำว่าให้ไม่
รอก่อนรอพฤติกรรม
หลังจาก
ไม่สิ้นสุด
ก่อน
ได้เจอเจ้าตัวบ้างไหมคะหลังจากที่เราได้โพสต์ไป
คำว่าให้ไม่สิ้นสุดในหลวงพระราชทานเป็นสปส
มีเจอครั้งหนึ่งงานบุญ
พระราชทานอยู่สี่คำ
แล้วน้องก็เจอผมแล้วน้องก็หนีกลับเลย
ให้ความรักความเมตตากันให้น้ำใจไมตรีกันให้อภัยกัน
ใช่อันนี้เคยเจอมางานหนึ่งงานบุญแล้วก็น้องก็หนีกลับเลย
ให้การสงเคราะห์รั้วกันมีท่านพระครูและท่านสงเคราะห์เรา
ใช่แต่ว่าอื่นๆน่ะ ก็ไม่ได้เจออะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่คิดจะร่วมงานอยู่แล้วใช่
อันนี้จะมีเงินเป็นล้านล้านก็ทำไม่ได้
นั่นแหละครับก็นี่แหละปัญหาของซีรีส์วายฮะ
ก็น้องก็ไม่ได้เข้ามาพูดอะไรกับเราที่พูดไป
ทำไม่ได้เพราะนั้นต้องมีศรัทธาต้องมีผู้รู้
ไม่พูดครับไม่พูดเพราะถ้าเกิดน้องพูดอะผมก็พูดตรงๆเหมือนกันว่าแล้วยูไปทำกับคนนั้นคนนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไม
มีผู้รู้มีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญทำที่ท่านไปสรรหามานี่
บางทีรายการเขารายการใหญ่ต่อให้เรามองว่า
ในคำขอขมาครบถ้วนเลย
ไม่ไหนหรือสื่อช่องไหนจะใหญ่จะเล็กผมว่าคุณค่ามันเท่ากันอย่ามาเลือกปฏิบัติแล้วก็อย่ามาเลือกจนแบบ
ปีหนึ่งเราควรขอขมาเทพเจ้าดอนเทวาตลอดถึงเพื่อนพ้องน้องพี่
ให้สื่อหรือแบบ ต้องมาลำบากเพราะคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน
หลายคนนี้แค่มองนี่มันก็ไม่ค่อยถูกกันแล้วมีความผูกอาฆาตพยาบาท
พึ่งพาซึ่งกันและกันอะวงการบันเทิงอะอย่ามาแบบ ถ้าดัง มันยังไม่ได้ดังขนาดนั้นน่ะ
หลายคนนี้อาจจะยังไม่ได้
เรียกว่าการออกมาพูดนี่คือการสั่งสอนเบา
ในเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นี้
ถือว่าเป็นการสั่งสอนเบาๆไหมเบาทีฮะแต่คำที่ว่าเบาเนี่ยมันอาจจะแบบ
ไม่ได้ตั้งใจ ก็เรียกว่าท้องโดยไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจนี่
พอพี่สื่อมวลชนแบบ พอข่าวมันออกเยอะมันไม่ดูไม่เบาไงมันดูแรงอ่ะถ้ามันออกสำนักเดียวมันก็ดูเบาๆอยู่อะ
เป็นนั้นในยุคนี้อย่าว่าแต่อายุ 15 16เลยนะ
มันออกหลายสำนักก็เลยดูแรงแต่ว่าพอพูดประเด็นนี้ไปมันก็เลยกลับกลายว่าที่ตกใจคือ
แต่เขามีคิดกันตั้งแต่อนุบาลแล้ว พอประถมนี้
มันมีประเด็นของคนอื่นๆอ่ะ
ก็มันจะแต่งงานแล้ว
งอกออกมาหลังไมค์เราอีก
ที่โรงพยาบาลจุฬามีดูไหมอาจารย์ทองคูณ
เราก็กะว่ายิงนกตัวเนี้ย แต่นกตัวอื่นมันร่วงมาด้วยผมก็
ยายอายุ 12 9 ขวบท้องแล้ว
อ้าวแล้วไงก็เลยเลือกที่จะ อ่ะเงียบก่อนเงียบก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ในยุคต่อไปมันจะเป็น
ๆก็หมายความว่าเรื่องหน้าก็คือจะไม่ได้เห็นน้องเขาแล้วที่
ผมว่าไม่ได้เห็นแน่นอนเพราะตอนนี้ต่อให้กำลังจะออนหรือ
เด็กอายุ 10 ขวบ 9 ขวบจะเป็นนางสาวแล้ว
ยังไงก็ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแต่ก็แปลกที่ยังมีงานอยู่นะอันนี้แปลกอันนี้แปลกจริงๆว่าทำไมยังมีงานอยู่
อายุจะสั้นในปัจจุบันนี้แต่ เราก็ยังมีที่ที่จะให้ทำพิธีขอขมา
ใช่
โอเคสุดท้ายนี้ให้
โอเค
ขอขมาเราต่อรองที่สมบัติเทศหลวงปู่ 17 วัน
นี่หน่อยค่ะ ฝากติดตามหน่อยค่ะซีรีส์ของเราอีก2 เรื่องจะได้
โอเค
นี้จะต้อง
ชมกันเมื่อไหร่
ก็ฝากติดตามชมซีรีส์นะฮะ Venus in the Sky นะครับห้ามฟ้าห่มดาวก็ทางอมรินทร์ทีวีแล้วก็ทาง
จุติจาก สวรรค์นะ อาจารย์รู้ไหมเนี่ยจุติแล้วไม่ได้ไปไหนแล้วลงนรก
OT Platform นะฮะก็
ต้องไปอยู่ในนรกอีกเป็นหมื่น
เริ่มกันยายนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมี Beyond the Star เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ
ปี จากนรกแล้วยังไม่จบไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก 5 ชนิด
ก็จะประมาณธันวาคมส่วน King of Bar Host น่าจะอยู่ประมาณ
ชนิดละ 100 ปี แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์นะ
ต้นปีหน้าถ่ายทำปีนี้ครับและภาพยนตร์เนี่ยหนังผี น่าจะปีนี้แน่นอนครับ
เป็นมนุษย์ที่ตาบอดอีก 100 ปีเป็น
ใช่ขอบคุณนะครับ
โอเคค่
มนุษย์หูหนวกอีก100ปี
ขอบคุณ
ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเป็น
ครับ